ของทางเกาหลีก็รู้สึกว่าแบบเป็นรายการที่ดีมากๆแล้วอยากให้ประเทศไทยมีรายการแบบนี้ ซึ่งในวันนี้กำลังจะมีแล้วครับ แล้วรู้สึกว่าเป็นรายการที่ เหมือนเปิดโอกาสให้
ศิลปิน
ศิลปินทั่วประเทศเลยครับไม่ว่าจะสังกัดไหนค่ายไหนแนวเพลงแบบไหน generation ไหนได้มาโชว์ศักยภาพของตัวเองบนเวทีที่สวยงามขนาดนี้ครับดีใจมากเลย
ในฐานะที่เป็นศิลปินรู้สึกไงมีพื้นที่ให้เราได้แบบแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นเป็นอีกหนึ่งเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะ เพราะว่า แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เรายังมีอีกหลาย ๆ วงมาก ๆ ค่ะ มีอีกหลายศิลปินที่ยังไม่มีโอกาสได้มาแบบแสดงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวทีนี้นะคะ ที เอ็ม ซี ได้เปิดโอกาสให้กับทุก ๆ คนทุก ๆ แนวแล้วค่ะ ได้มาโชว์ศักยภาพค่ะ
กับหน้าที่นอกจากเป็นศิลปินแล้วก็คือเป็นต้องเป็น เอ็ม ซี ในรายการด้วย
ใช่
ยากง่ายยังไงบ้างคะ
เอ่อด้วยความที่
วิคาร่าน่าจะคล่องนะ
เอ้ยด้วยความที่เป็นต่างชาติก็น่าจะคล่องอยู่
<laughs>
อ่าค่ะก็เอ่อรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งอะเนาะมันก็แบบเหมือน challenging ไปในตัวเราได้ปกติเราก็จะมีหน้าที่ร้องเพลงถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเพลงอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านการบทพูด ผ่านสคริปต์ก็พูดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ
ก็ดีใจแล้วก็ challenging เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายในเอ่อบทบาทนี้ค่ะ
ใช่ครับ
น้องเรียวเป็นไงบ้าง
แต่จริงๆอยากจะบอกว่าเราไม่ได้มีกันแค่สามคนนะครับ
อ่ามี
อ่าใช่
ยังมีต้าอู่
คนหนึ่งเต้า
เรา
ค่ะ
ด้วย
มีพี่ต้าอูอีกหนึ่งคนครับแต่ว่าวันนี้พี่ต้าอูติดธุระก็เลยเหลือกันแค่สามคนครับ
ยังมีพี่เต้า
ก็จะเงาๆนิดนึง ก็ จริงๆการเป็น เอ็ม ซี ผมก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันครับ เคยเป็นแค่แบบตอนประถมมัธยม ซึ่งนานมากๆแล้วแล้วไม่ใช่ เอ็ม ซี จริงจังด้วยครับ แต่ในวันนี้
พิธีกรโรงเรียน
เป็นพิธีกรโรงเรียน
เออ
แต่ในวันนี้ได้รับได้รับเกียรติให้แล้วก็ได้รับโอกาสให้ได้มาเป็น เอ็ม ซี จริงจังเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยครับ จริงๆตอนแรกที่รู้ว่าต้องเป็น เอ็ม ซี ก็ กดดันเหมือนกันครับ ยังแบบกังวลมากๆว่าเราจะทำได้ไหมเพราะว่าปกติพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ แล้วก็แบบชอบลิ้นพันด้วย
เหมือน <laughs> เหมือนกัน
ก็ต้องทำการบ้านเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องฝึกเยอะ
ฝึกเยอะเลยค่ะ หนูหนูพูดไม่เก่งแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยค่ะผสมอย่างผสมกันแล้วก็
อาจจะเป็นเสน่ห์ของเรา
ใช่ค่ะ อย่างแรกก็อยากขอบคุณค่ะที่ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ แล้วก็กดดันมากๆค่ะ ยอมรับเลยว่าเครียดมากๆตอนที่รู้ว่าเราจะได้รับหน้าที่นี้ แต่ว่าพร้อมมากค่ะ หนูแบบอยากอยากลองทำอะไรใหม่ ๆ ค่ะ แล้วพอได้ลองจริง ๆ ก็โอเค เราก็ทำได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะ พัฒนาในส่วนนี้ไปได้ อีกอีกค่ะ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดตอนที่ถ่ายไปก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเหมือนกันนะคะ
ตอนตอนถ่ายไปแบบมีความเข้าขากันยังไงบ้างสี่คน
มาก
อุ๊ย
มันจะแยกแยกถ่าย
หรือเข้าคู่กัน หรือเป็นคู่ยังไงบ้าง
ก็อันนี้พูด
เออ ตอนนี้ยังพูดมากไม่ค่อยได
พูดได้ไหมได้
พูด้ได้ไหมนะ
อ่ะ ขออุ๊บไว้ก่อนนะพี่พี่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรอดูในรายการนะคะ
เออ
<laughs>
เราลุ้นไปพร้อมกันค่ะว่าเอ็ม
ใช่ค่ะ
ซีจะเป็นยังไงนะ
ครับ
คือนอกจากเป็น เอ็ม ซี แล้วก็จะมีโชว์ของเราด้วยใช่ไหม
อ่า
เป็นไงบ้างเวทงเวทีเมื่อกี้ดูจาก trailer ก็คืออลังการงาน
หนูเห็นหนูเพิ่งเห็นของมิลลิกับพี่ไฮหนูอยากดูแล้วอ่ะ
เออเออ เออเป็นไงทำไม เออ
แล้วของคนอื่นมีด้วยไหมแบบ เมื่อกี้หนูออกมาไม่ทัน
เออคู่เราอ่ะ มีของคู่เราด้วย
จริงเหรอคะ
อ่า
เหมือนจะได้ยินแค่เสียงครับแต่ว่ายังไม่เห็นเลย
ใช่ ยังไม่เห็นภาพ อยากเห็นแล้วค่ะ
ก็ รู้สึกแปลกใหม่ดีครับ บางทีอาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่ส่งเวทีส่งโชว์ให้เราด้วยกันเองบางทีบางบางวันอาจจะเป็น
อ่า
เอ็ม ซี นุนิวยืนอยู่กับ เอ็ม ซี มิเคล่าแล้วบอกว่าโชว์ต่อไป เป็นโชว์สุดพิเศษจาก เอ็ม ซี มิเคล่าของเรานั่นเอง เอ็ม ซี มาเบลของเรานั่นเอง
ก็ส่งให้ตัวเองแล้วก็โชว์เองเลย
ก็แอบเขินอยู่
ก็คืนเหมือนกัน
อะไรใหม่ๆค่ะ
อืมเมื่อกี้แบบกระแสตอบรับหลังจากที่แบบเหมือนเปิดตัวไปก่อนอันนี้ก็กระแสตอบรับดีมากอะไรเงี้ยในฐานะเราเป็น เอ็ม ซี รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ <laughs> ดีใจขอบคุณทุกคนมากค่ะที่สนใจรายการนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ค่ะ ก็อยากฝากรายการพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ฝากพวกเราทั้งสี่คนรวมถึงพี่ตาอู่ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ่ะเทป
ตอนนี้
เทปแรกวันอาทิตย์นี้สิบสอง
สิบสองค่ะ
ใช่สิบสองพฤษภาค่ะ
ครับ
ช่องสามห้าโมงครึ่งค่ะ
ครับ
ก็สามารถไปดู
แล้วด้วยความที่รายการมันเป็นรายการดังมาจากเกาหลีเนาะน้องๆในฐานะที่เป็น เอ็ม ซี ตัวแทนประเทศไทยยิ่งใหญ่นะ กดดันมากขนาดไหน
กดดันค่ะ เพราะว่า หนูได้ได้ดูแล้วก็ได้เห็นแล้วว่าเขาทำไว้ดีมากๆค่ะ โดยเฉพาะ เอ็ม ซี ค่ะ ก็เลยมากดดันที่เราว่าเราจะทำออกมาได้ดีเท่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามพัฒนาอยู่ค่ะ พยายามอัดคลิปตัวเองตอนซ้อม แล้วก็ถ้าพูดผิดลิ้นพันก็จะตีตัวเองค่ะ เพราะว่าหยุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหดจัง
ใช่เพราะว่า เราอ่ะเป็นคนพูดพูดลิ้นพันแล้วพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็เลยต้องอัดคลิปไว้
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ทุกคน สิบสอง นี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของชาร์ตเพลงด้วยใช่ไหม อ่าพูดถึงหน่อยรู้เรื่องไหม
ชาร์ตเพลงอ๋อก็จริงๆในรายการจะมีแบบจริงๆรายการจะคอยในรายการจะคอยอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบตลอดเลยครับว่าตอนนี้ข่าวสารวงการเพลงเป็นยังไงบ้างครับก็จะเป็นพวกเรานี่แหละครับที่คอยรายงานครับใช่แล้วก็ในแต่ละ อี พี ก็จะมีศิลปินหลายวงหลายโชว์มากๆเลยที่ได้มาโชว์ครับซึ่งอยากจะบอกอยากจะนำเสนอมากว่ากราฟิกของรายการของเราสวยงามมากๆครับซึ่งเราได้เห็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เวที
ใช่
ถ้าทุกคนเห็นจะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆแน่ๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
นอกจากเราสามคนยังมีพี่ต้าอู่ด้วย
ใช่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอถ่ายไปถึงสามเทปแล้วเนาะได้แบบเจอกันยังไงแล้วก็แบบพี่ต้าอู่มี skill ยังไงบ้าง
อ๋อ นี่มิเคล่าเจอพี่ต้าอู ก็เออพี่ต้าอูเก่งมากค่ะ professional มากๆก็ต้องรอดูในรายการนะคะว่าจะเข้าคู่กับคนไหนอาจจะสลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช
ใช่
ก็รอดู ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูสี่คนด้วยนะคะ นะคะพวกหนูจะทำอย่างเต็มที่
ฝากด้วยค่ะ
แต่ที่เกาหลีอะเนาะเขาจะมี fairy ending กันอะไรเงี้ยค่ะ เออ ending fairy
ค่ะ
เออมีท่าไหม
เราต้องเหนื่อยเราต้องเหนื่อย
ยังไม่ขอเลยแต่หนูทำแล้วเมื่อกี้ อ๋อเราต้องหายใจใช่ไหม
เราเราต้องเหนื่อยเราต้องเหนื่อย
อันหนึ่งสองสาม
เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก มันมันต้องคิดมาจากบ้านไหม
คะ
ว่าดีว่าวันนี้ต้องมาท่าไหนต้องคิดมาจากบ้านก่อนไหม
ต้องหายใจ
จริงเหรอคะ
มาเบลเบาไป
หายใจแรงหายใจแรงเอ้ย
หายใจเลย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ได้เซ็กซี่ขนาดนั้น
เอ้ย
เขินหน้าไม่เคยทำเลยอะครับ
เฮ้ยไป
ผมเหรอ
นุนิวไปหนึ่งสองสาม
ไป สองสาม
สมมุติว่า high note เสร็จ นี่ออกแนวหอบ อันนี้ออกหอบครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนิดนึง